สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกันที่ บ้านโนนหนามแท่งนะครับเด้อ บ้านโนนหนามแท่งตำบลสุมเสานะครับ อำเภอเพ็ญนะครับเด้อจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ ราคาบัตรเท่าไหร่ครับราคาบัตร
บัตรละร้อยจ้ะ
บัตรละร้อยทุกที่นั่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับพวกขายตัวขายบัตรคนนะครับเนาะ
ทุกที่นั่งทุกที่ยืน
<laughs>
โอ้ออก
มาจากบ้านไหน
มาแต่เตาไหครับผม
เตาไหมา มาทางไหนนะครับเนี่ยนี่ อ๋อใส่บ้านคุณบ่ฟังคุณบ่อ๋อทางไกลเยอะเลย ครับผมครับ ขอบคุณครับ ครับ มาจากบ้านไหนนะแม่
อยู่บ้านใช่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อใส่บ้านนี่
มามากินข้าวมา
ครับผมขอบคุณครับท่านเดียวครับ
จะได้ออกกล้องซะเนาะจ้องได้เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งบ่อกันนะครับนะ บ่อกะจี อยากลงยากนะครับ นะครับ ลำห้วยก็จะเป็นลักษณะ ห้วยยาวนะครับ ความกว้างก็จะประมาณยี่สิบกว่า ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับนะ อ๋อครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็สายโหดจังหน่อยนะครับเนี่ย ลือป้าผักบุ้งเองเลยนะครับเนี่ย มาจากทางไหนนะครับเนี่ย
มาแต่บ้านดงไร่จ้า
บ้านหนองไรทางไหน
ทางนั้น
อำเภออำเภอ
อำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ
โอ้ นี่ใกล้
นี่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม
แม่จังมากไก่พวก
เนี่ยมาใส่ครับ เนี่ย
อำเภอสางความ
อืมก็รอบๆใกล้ๆกันอยู่นี่
มาเด้อมาเด้อมาเหือพวก
<laughs> มาคือผักบุ้งดิ นี่มาขออีกทีครับ น้องสิเป็นลักษณะ หนองยาวนะครับเด้อ ความยาวก็จะประมาณสามสี่ร้อยเมตรนี่ครับ แต่ว่ามือนี้สายโหดจังหน่อยครับเรือพักวงเองเลยนะครับเนี่ย นี่แหละน้ำมันสีมานเพิ่นว่า ปลาดูใหญ่แถวนี้ปลาดูหลายมันบ่
นี่เขาเจ้าว่า
เจ้
แม่นว่า
เจ้
มาปีนั้นเขาเจ้าเจินว่า ขาสะดุ้งหักตัวบาทตักบาทหนึ่งบาทหนึ่งแต่ละเครื่องถุง
เจ้ อืม ปลาสะโดหลายครับว่าท่าน ถ้ามันเป็นมันหกหกมันเป็นดามี่ได้เหรอ ดูนะครับ ปลาบอนนะครับดูไปครับ อืม นี่เป็นท้ายน้องนะครับ จะท้ายจะหัวตรงนี้ น้องก็จะหกจังหน่อยนะครับเนี่ย อ๋อนี่ครับน้องครับ สามโมงเช้าแล้วครับเด้อ ทำการลงสามโมงเช้ามีเหรียญเนี่ยนะครับเด้อ โอ้ครับ โอ้กับซองอยู่ได้ไกลๆนะครับเพราะว่า มันหกครับแล้วครับ ทางน้องหกครับครับท้ายน้องนี่ ผักบุ้งหลายนะครับเด้อ คุณครับ น้ำก็มันเลิกไปไหนครับ ช่วงเข้าไปช่วง กลางน้องก็จะเพียงแอวให้เอิกแน่ก็มีครับ อ๋อครับมองนี้ก็จะเป็นหัวโค้งน้องนะครับนะ ช่วงสีกว้างกระมูเลยครับนะครับ มองนี้ก็สี พอมีผักบุ้งไหล ปานไหนนะครับนะ เป็น ช่วงหัวโค้งนะครับนะ อ๋อครับส่วนมากก็เป็นสะดุ้งนะครับ เพราะว่าแหกับ บ่หลายนะครับแหเพราะว่ามันหาหม่องวานยากนะครับนะ สะดุ้งกับว่างกันเต็มเลยครับ น้ำก็บ่เลิกครับนะครับ นั่นคือจังย้ายเรายางนี่ครับเพียงแอวนะครับน้ำครับ น้ำเพียงแอวนะครับเด้อ เจ้าคือว่าป่าสะดูไรอย่างห่วยนี่
อันนี้สองขั้วอยู่
อืม มีป่าสะดูอยู่ได้ครับเจ้าว่า
นี่ก็เสียมไง
นะครับในป่าเสียมใหญ่แล้วครับ <laughs> ในป่าเสียมใหญ่ตัวนึงแล้ว <laughs> ทางนี้เสี้ยนแหงมาทางนี้ <laughs> อันนี้เป็น สุดเขตนะครับเนี่ยแล้วก็จะ กันกันด่างไว้นะครับเนี่ย เป็นหมู่บ้านกันด่างไว้นะครับ เอาครับ เปลี่ยนเวลาลงเป็นสองโมงครึ่งนะครับเนี่ย ขาว <laughs> ขาวหน่อยขาวหน่อยลอยน้ำตาฟังอะไร
เสียงจวกจวก แม่แล้ววิ่งอยู่ข้างนอกคุณ
สวิงนะหาสวิงหากินน้ำปังออก
เสียงจวกจวกแต่ว่าห่างกันนั้นปลาอยู่แปรฟังวิ่งมันอยู่ข้างนอก
เบิดหวยมีแต่ช็อกเกอร์ครับ
โตบางใหญ่นะครับนี่ครับได้
เบิดหวยมีแต่นี่แหล้วครับใครพร้อมนี่
เดี๋ยวใครความนี้ ใครนี่ราคาแพงกันจะว่าเนี่ยใครมันเนี่ย
หมูจุกออกน้ำหูครับหลาย
ไรบ่
ปลาเขาอุ้มมาแล้วครับ
เอาอุ้มบ่ออกว่านี่เอาไม้ฟาดออกแห้งไม้ตีเลย เอากล้อง เอาหัวสุดท้าย
กา ให้ปากกาครับ นับ นับไปเรื่อยๆตัวละบาทตัวละบาท ครับผม
ตัวได้ส่งมาสองบาทบ่ บ่เศร้ามันสิได้ เต้นใช่ไหม คือว่าเต้น แม่ได้ปากกาอีกแล้วสองสองนะ
ปากกาสองตัว
กาน้อย แต่ลูกมันมึงเนี่ย น้อยก็ให้
เสียงเสียงดีไหมมันเนี่ย
มันบ่ได้เด้ ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย
จะลูกมันบ่ เอาไปเลี้ยงไว้ก่อน นะครับ
เดี๋ยวปลาขาวอ่ะแม่นั่น
นี่แต่ปลาขาวไง อืมนี่ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ปลายังไงปลาดุกบ่ ปลาโด ปลาดุกนะครับเนี่ย นะครับ ปลาดุกครับเด้อ มันตัวใหญ่สุดในห้วยนี่บ่เนี่ย
ปลาดุกปลาดุก
เอาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เจ้าเห็นบอกทุกฝ่ายท่าได้เจ้าเฮงดี ม่วนครับ เดี๋ยวนี้ทุกฝ่ายว่าจะไปให้เสียงอีสานจังมืออยู่
เอากระดูกเขาว่ามาแล้ว ปลาดุกปลาเดียวกูหาเจอ ลงไปเบิ่งให้ดิเดี๋ยวเพิ่นย่างเพิ่นก็บ่มีดิเดี๋ยว นั่นเอาเอาให้ได้
เอา สะ สะสมไปตัวตัวละบาทครับ ทางนี้ได้อีกแล้ว ขาวไง <laughs> ขาวไงเห็นไหม
อืมกูยังมาเข้าเพิ่นนั่น รอดตามปลาดุกโดน้อย รอดรอบโลก
อ๋อนี่ครับ <laughs> นี่ครับ สะโดนี่จะลูกปลาสะโดโอ้มาครับปัดเจ้าเหมือนครับ ได้แล้วครับ ขาว
อะไรเห็นว่า
ขาวหน่อยนะครับขาวหน่อย <laughs> เสียงคู่ไป เสียงคู่ไปก่อนมัน <laughs> เสียงคู่ไปก่อน <laughs>
ไล่อีกไล่อีก ผู้ไร
ปลายังปลากล้วยมันปลาเงินเหลี่ยม ปลากล้วย อืม นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นี่เออสามตัวนี่ เออ ตัวใหญ่ครับขาวนี่ สามตัว
เรื่อยๆเรื่อย
บางคลิปก็ได้นะครับบางคลิปก็บ่ได้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับนะ อืม ทางเบียนมีป่าก็ทางปุ่นอยู่ ทางบุญโอ้ยแล้วครับได้อีกแล้วทางบุญ เอานี่
ตัวนึง เอ้า เนี่ยเนี่ยก็ไม่หรอบ่
สะสมไปเรื่อย ขาวตัวงามเลยครับครับ
โอ้สวยงาม
อืมขาวตัวงาม
สวยงาม มาใส่น้ำแข็งเลย สวยสวย
อืม
ได้น้อยแล้วของเฮา มาดู
ถ้าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็หน่อยเนาะ
มีร้อยหนึ่งเก่าละซ้ำนี่
อืม
ปลาตัวงามปลาสวยได้ลาบอยู่ ปลาหัวเขียว
เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ติขอลาไปสำนี้นะครับเลย คือ สะดุ้งปลากะ ได้บ่หลายนะครับเลย ผู้ได้เนี่ยพูดบ่ได้แต่ว่ากะ บ่ได้หลายหรอกครับ อาจจะบ่กลุ่มนะครับเรื่องคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ